เอา ทำการขอเจ้าที่เจ้าทางนะครับ เจ้าของไห้ก็มาแล้ว บอกเพื่อนหน่อยด้วย บอก เอาก็เฮ็ดตามประเพณีธรรมเนียมนะครับ ศาสนาพุทธเฮา ก็ ก่อนที่เฮ็ดสิหยังก็บอก เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าไร่เจ้านาเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ จังเริ่มทำการแสดง โอ้มันยังนะสร้างเหลี่ยมเฮา ลงงานบ่ายสองพี่น้องงานนี้ เดี๋ยวสิประชุมมันก่อนครับ เฮาคันแรกต้องเสียกลางครับมื้อนี้เป็นงานกับปิดกับปอยจักหน่อยพี่น้องมื้อเช้าไปเฮ็ดงานชั่วโมงมาถือคันละ2 ชั่วโมงกว่านะครับ มารอบบ่ายก็มาเฮ็ดหน้างานเหมา5,000นะครับตามงบเพิ่นว่าเฮ็ดได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำมานะครับแต่ว่าเพิ่นมีงบ5,000อันนี้เพิ่นเฮ็ดออกปีละเล็กละน้อยพี่น้อง นี่ครับเป็นไร่ต่อเป็นสวนต่อเฮือนเพิ่นนะครับเป็นป่าไม้น้อย แต่ก่อนเนี่ยก็ตอนนี้เป็นป่าเพิ่นนะครับป่าไม้น้อยๆเล็กๆเนี่ยนะครับมีต้นใหญ่ปนเนี่ยจังหน่อย กะผมก็มาเฮ็ดให้เพิ่นตั้งแต่ถึงบ่นะครับจนสุดลาง ปีต่อมาเพิ่นก็สิเฮ็ดออกมาอีกครับปลูกบักพริก ต่อออกมาอีก เพิ่นก็เลยได้ ขายบักพริกแหน่ก็มีทุนมีหยังก็เฮ็ดไปปีละเล็กละน้อยนะครับตามงบประมาณอ้ายเรา มื้อนี้ก็เพิ่นว่างบ5,000นะครับมาลงงานบ่ายสองก็อาศัยว่ามื้อแลงก็สิได้เอาพอดีนะครับ ก็ได้ซ้ำได้ก็เอาซ้ำมันครับมื้อนี้ ในงบ5,000นะครับรถ2คัน เรียบเรียบเรียบ ประชุมมานอนพี่น้อง อันแสกกลางออกซะก่อนเฮาแสกกลางไปสุดพอยพงหัน แล้วก็ต้อมเขาวานนี่ไถแล้วต้อมเขามันจะให้เราจูดง่ายนะ บ่ต้องต้อมแถวยาวต้อมแบบมันคูดนั่น เอาเป็นกองกองจุ่มๆหน่อยๆบ่ต้องยัดแน่นนะมันจะจูดง่าย งานนี้ว่าย่านหยังพี่น้องย่านแต่บักตำแย่ครับ หรือหมาหมุยนะครับภาษาไทยเฮา ขั้นแห้งพี่น้องถ้ามี นี่ครับตากล้องเฮา มื้อนี้บ่าวอุบลจักเป็นทางไหนดอกผ่านแต่เพิ่นมื้อนี้ ต่อกระซากลากซีกลีกอยู่หุ่น ต่อใหม่หน่อยใหม่ใหญ่ เอาเข้าการเข้างานกับรถฟอร์ดเผาเดียวเฮาครับงานนี้ ไอ้หนุ่มเผาเดียวเฮา ปลาแปนมาแต่ดังแต่เดิมจัดไปมาสั่น ทายให้นำไม่ได้เบียร์ เอาจัก2 EP ก็พอหรอก EP แรกเปิดคลิปให้แล้วครับ ต้นใหม่นี่ต้นไหนเอาลงได้จังเอาลงครับอ้ายแล้ววะเอาลงบ่ได้ก็บ่ต้องเอาลงครับแล้ววะ ส่วนมากก็เป็นกกใหม่โปโหต้นน้อยๆเล็กๆนะพี่น้องตามออกให้มันแปลน แล้วก็มีตอฝังแหน่ม้วนเพิ่นตัดออก ก็สิเฮ็ดสูสีเกือบไร่ให้เราบ่นะครับเพราะว่ามันป่าบ่หกครับป่าก็ใหม่หน่อยเนี่ยนี่ก็ เพิ่นก็ใส่บริการสุปีนะครับปกติป่าขามั่งไม่ก็ไร่ละ 6,000ขึ้นไปหาหมื่นนะครับถ้าเป็นป่าใหญ่ ฐานะอีนี่ก็ให้แมคโครซอยนะครับตัวนี้ก็เฮ็ดรถไถเฮ็ดได้ก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ เริ่มทำการแสดงพี่น้องมาเบาไล่ใหญ่หัง เอาเลยครับ
อยู่กับเจ้า V2 เอา โอ้ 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 นี่ตีป่าในตำนานต้องแบบนี้ครับ โอ้ย เอา บูแล้วพี่น้องบูแล้ว โอ้ โหดได้ใจ โอ้ โห โดดสับเลย ออกเรือบานนี่ อ้าว นี่ตีป่ามันต้องฟอร์ดครับนี่ โอ้ย เอาคาตรงไปก่อน ขับโดยช่างเรียบ โอ้โห ไปเลยครับ บุกแล้วครับเจ้าฟอร์ด เอาเลยครับ โอ้ เฮ้ย โอ้ลองต่อดิ พวกตรงพวกตอนี่ก็อาจจะเก็บไว้สุดท้ายครับเดี๋ยวเคลียร์กันออก โอ้โห อยู่ในแถวคนพี่น้องไปไกลก็นำมาเลยอันตรายเดี๋ยวรถถอย โอ้ โอ้โห โอ้ โดดสับเลย คันนู้นน่าจะไปเอาเขตก่อนครับ คันนี้ตำก่อน คันหนึ่งเราไปเอาเขตก่อนแล้ววะ โอ้โห เออ เออ โอ้โห ลั่นปลาเลยพี่น้องบาน บรรยากาศก็เย็นดีครับเนี่ยอยู่ป่าครับไม่ร้อนครับวันนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ เอาเคลียร์ก่อนนะเคลียร์ก่อน อ่ะจะทะลุไปเลยครับ คันนี้